สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว GIANFRANCO ZOLA นะ ตัวนี้ส่วนสูง ห้า ฟุต หก work rate high medium ถนัดเท้าขวา skill move ห้า ดาว แล้วก็ weak foot สี่ ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเอาไปยืน CAM หรือเอาไปยืนในกรอบบ่อยๆ ควรใส่ engine แล้วก็ถ้าเอาไปยืนปีกเนี่ยควรใส่ hawk นะ แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี finesse shot flair long shot taker outside foot shot chip shot แล้วก็ technical dribbler ครับก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง เออสวยซาร่ายังไงอะไปก่อนหูโซล่าตัวแค่นี้หม่งไหวปะวะ โอ้โห ไม่เข้าอีก กระโดดฟาด มา โซล่าลองวิ่งดิ บึ้มไปก่อน เฮ้ย สวย ผมว่าได้วะผมว่าได้ weak foot สี่ตุ้ม เรียบร้อย เข้าซ้าย สวยงามเดบิวต์อ่ะ ไม่ได้วะเอาใหม่โซล่าเต็มตัว หนึ่งสอง มาว่ะ step over เอาไม่ต้อง one bar เรียบร้อย หูในกรอบความปั่นป่วนผมให้สิบเต็มสิบว่ะ เออ ขึ้นมา โซล่าเต็มตัว ชงให้เพื่อนบ้าง โอ้ passing ดีมากอะเป็นตัวชงที่ดีมากอะยิงเข้าหรือเกือบไปแล้ว มาโซล่าโซโล่นะ โซล่าโซโล่ใส่ก้อยไป โอ้โห ทีเด็ดจริง คือแบบเป็นตัวที่สารพัดประโยชน์และทำได้ทุกอย่างอะต้องยอมว่ะในกรอบนี่คือเด่นมากอะมา โซล่า เออ สวย โอเค สวย โอเค ปั๊มมาอุ้ยลองซัดใกล้ดิ เวอร์เวอร์ไป โอ้โห ลูกฮุกไม่ทัน นั่นแหละ ไป step over เจอ โอ้โห กระชากมันมากอะแต่ต้องเอาตัวรอดนะ ถ้าถ้าเป็นสาย skill อะไม่ต้องห่วงเลย มันดูไม่บางเลย หลบได้หลบได้ตลอด ดูดิ เขาก็จะเสียบแบบเนี้ย คือเขารำคาญมากเว้ยเจอโซล่า ปั่นป่วนมากอะขวาเน้นๆ โอเค สวย โซล่านะ ได้ฟาวบ่อยมากอะเวลาบอลอยู่กับโซล่า ไปได้ปะขึ้นมา โซล่าเต็มตัว เออ เอา assist ไป ผมนึก <laughs> ผมมองโซล่าเป็นซาร่าอะไรวะ ขึ้นมาได้ปะโซล่าไปก่อน ว้าว ยาวๆอ่ะ โซล่ายาวๆ ลองปั่นดิ หาเหลี่ยมปั่นง่ายมาก โอ้โห ชนคาน ซ้ำไป ไม่ได้ ดึงมา โซล่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ยัดมาโซล่า step over โหไม่ติด heel to heel ไม่ติด ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หน่วงแบบเล่นอะไรไม่ติดจริง โซล่ามาว่ะแมกเกดี้ cancel ดึงมา เอาโซล่าใหม่ โอเค สวย Elastico reverse เอาไม่ติด ยิง เออ สวยมา โซล่า ดึงไว้ โอเค โซล่ามา เอาเรียบร้อยนะ heel to heel บอลโล โอ้โห ไม่ติด ได้อยู่ บอลโลหนีมา ยิง โอเค แก้ตัวได้ ผม heel to heel แทบไม่ติดเลยหลังๆ โคตรงง สวยงามนะ เตรียมตัวนะ โซล่า อ้าวเรียบร้อยนะเอา assist ไป โหต้องฟาดว่ะ โอเคได้ assist ว่ะเกือบไปแล้วสวยงามขึ้นมายังไง โอ้โหเลี้ยงกินตัวโคตรดีโอ้โหนิดเดียว จะได้ว่ะ มาสวย step over แม็กเกดี้ cancel elastico ยิง โอ้โห เกินมันมันไปแต่เกิด skill ดีมากๆต้องบอกแบบนี้เลย โอเคสวยแม็กเกดี้ ไม่ได้ว่ะเเกมนี้ยากเกิน เออได้อยู่ โซล่า เออไม่มีคำว่ายากสำหรับโซล่าสวยงาม ขึ้นมา โซล่าเต็มตัว เดี๋ยวลองตักให้มันดิ ถ้าตักก็ไม่ไหวถ้าตักอุ้ย อุ้ย อุ้ยเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆแย่งมาเฉยเลย อะไรวะ โอเคไม่ได้วะ ได้ปะโซล่ามา โหเกมเปิดแล้วปะโซล่ามา โซล่า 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 โซล่าโซล่าหูยเกินเกมตึงชอบมากอะสวย เต็มตัว ดึงมาโซล่า โซล่า ส่งผิดตัวโซล่าโอ้โห ของชอบเลยอะโซล่าแบบชอบเกมตึงมากผมบอกเลยเกมตึงโคตรแบกเหมาะกับเซิร์ฟบ้านเราอะเออสวย โซล่ามา เอาเดวิ่งนะโอ้โห ไปยาวๆไปชิป ไม่เหลือว่ะ โหโซล่าครบเครื่องมากครบเครื่องจริง แต่อยากไปยืนหน้ามากเลยอะ โอเคสวย ลากอเกต้า เรียบร้อย เฮ้ยเล่น skill มันมากผมบอกเลยใส่ skill ห้ามพลาดแฟนเชลซีติดใจแน่ เคยเล่นปะเดียปิโลแบบเหมือนจะดีแต่มีแปลกแต่ไม่ได้ถึงขั้นแย่ แปลกแบบเอ้ย ก็ก็ใช้ได้อะนึกออกปะไม่ได้แปลกแบบ ไม่อยากเล่นน่ะ เอาได้เนี่ยโอเค พูดถึงก็ยิงเลยนะอันนี้ถือว่าไปยืนปีกนะทำได้ดีได้ปั่นด้วย step over มา ไปได้ปะ ไปได้ปะ reverse โอ้ไม่ติด elastico อันนี้ติด one bar เรียบร้อย perfect มาก perfect จริงๆเล่น skill แบบเพลินเนี่ย control ก็ดูแบบ โอเคกว่าสำหรับผมอะไปได้ปะ โอเคโซล่าสวยๆไป วีแบ็กโอ้ไม่ติดได้อยู่ โอ้ดูดิโอ้โห โอ้โหเกมตึงมันต้องโซล่าว่ะขึ้นมาได้ปะโซล่าเต็มตัวนะ แต่ต้องแทงแบบปกติเอ้าไม่เป็นไรดึงมาก่อน โซล่าจุดนั้นพบบอลโลดึงมา left stick เอา assist ไป ได้เฉยโอ้ left stick ดีมากอ่ะดีจริงๆลงมา perfect step over สวยโซล่ามา หยุดบอลฟึบเรียบร้อยยิงโอเค ยิงยับจริงว่ะ นี่ FUT Champ เลยเนี่ย ยิงไม่เกรงใจ FUT Champ เลยสำหรับบทสรุปของโซล่านะผมจะให้ pressing อยู่ที่ เก้าจุดห้า ครับ shooting ผมให้ เก้าจุดห้า passing ผมให้ เก้าจุดห้า dribbling ผมให้ เก้าจุดห้าถึงสิบ แล้วก็ physical ผมให้ แปดจุดห้า ครับสำหรับข้อดีหลักของโซล่านะผมบอกได้เลยตัวนี้เป็นตัวที่ปั่นป่วนอันดับต้นๆของเกมเลยโดยเฉพาะในกรอบนะโซล่าเป็นตัวที่จับทางยากมากไม่ต้องการ weak foot ห้า เลยอะคือตัวนี้ไปกับ skill ดีมากแล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะคือโซล่าเนี่ยเป็นตัวที่เล่นเกมตึงผมบอกเลยดีมากๆและที่สำคัญนะเล่นเซิร์ฟบ้านเราได้ดีมากคือเซิร์ฟหน่วงๆเนี่ยโซล่าเล่นเหมือนเซิร์ฟไม่หน่วงเลยคือมันจะเป็นอยู่ตัวเดียวอะที่สามารถเล่นในกรอบได้เหมือนเดิมอะส่วนข้อเสียของโซล่าเนี่ยผมคิดว่าเป็นในเรื่องของส่วนสูงแล้วก็ความบางนิดหน่อยนะคือโซล่าเนี่ยถ้าจะเล่นมันนะพยายามหลีกเลี่ยงพวกลูกกลางอากาศจะดีมากๆเลย แล้วถ้าถามผมว่าโซล่าเนี่ยแต่ละตำแหน่งเก่งกว่าตัวไหนบ้าง มาเริ่มกันที่ตำแหน่ง CAM เลยนะตำแหน่ง CAM ผมคิดว่าเก่งกว่าเบร์นาโดซิลวาในส่วนของพวกปีกซ้ายเนี่ยผมคิดว่าเก่งกว่าแม็กซิแมงแล้วก็สไตล์หน้าต่ำเนี่ยผมคิดว่าเก่งกว่าเดียเปโลนะแล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่านะผมจะเอาโซล่ามาเปรียบเทียบกับเดียเปโลโซล่าเนี่ยราคา สามแสนหนึ่งหมื่น ส่วนเดียเปโลราคา สี่แสนห้าหมื่น ซึ่งผมคิดว่าโซล่าเก่งกว่าจริงๆว่ะและราคาถูกกว่าด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยผมให้อยู่ที่ เก้าเต็มสิบ เลยหากในเรื่องของการลิงก์พวกไอคอนเนี่ยแหละแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ tier list นะผมคิดว่าจะเอาโซล่าเนี่ยมาเปรียบเทียบกับเปตีตัว shapeshifter นะคือเปตีเนี่ยผมให้อยู่ tier A บวกนะเพราะว่ามันก็เป็นตัว meta แหละแต่ผมคิดว่าเปตีเนี่ยไม่สุดสักทางเลย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับโซล่ามากๆอ่ะคือผมคิดว่าความเก่งโซล่ากับเปตีเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบแบ่ง tier list กันได้จริงๆอ่ะเพราะว่าคุณภาพมันต่างกันชัดเจนนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ tier list เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ S ล่างๆได้แน่นอน และสุดท้ายเนี่ยถ้าใครอยากหาตัวที่แบบเล่นสนุกแล้วก็สามารถแบกทีมได้นะผมแนะนำเลยโซล่าตอบโจทย์มากๆเพราะว่าตัวมันเนี่ยไปกับ skill ได้และแบบไม่ห่างเท้าแม้แต่นิดเดียวเลยนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือสมัคร membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย